ที่เห็นน้ำแข็งป่นที่เราเห็นเห็นกินนะ ไม่จำเป็นอย่าไปกินมัน
เมื่อก่อนนี้ผมกินน้ำแข็งนะ ทุกวันเลยท้องเสียโดยรู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะพอเลิกกินน้ำแข็งนะผมท้องหายเสียเลย
คนไทยกินน้ำแข็งเพื่อดับกระหายคลายร้อนและใช้น้ำแข็งรักษาความสดใหม่ของอาหารโดยไม่ตระหนักถึงความสะอาดและภัยที่จะได้รับ จากการสุ่มตรวจการปนเปื้อนในอาหารของสำนักอนามัยพบว่ามีน้ำแข็งบริโภคปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์มากกว่าถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับสำนักคณะกรรมการอาหารและยาที่ระบุว่าน้ำแข็งก้อนหรือที่เรียกว่าน้ำแข็งซองมีเชื้อโรคปนเปื้อนมากที่สุดซึ่งทำให้ผู้บริโภคมีอาการท้องร่วงและอาหารเป็นพิษ สาเหตุที่ทำให้น้ำแข็งปนเปื้อนเกิดจากโรงงานผลิตน้ำแข็งที่ไม่ได้มาตรฐานอุปกรณ์การผลิตที่เก่ามีคราบสนิมและไม่ได้ทำความสะอาดเป็นประจำคนงานบางคนไม่สวมเสื้อขณะทำงานใช้มือและเท้าสัมผัสน้ำแข็งโดยตรงพื้นโรงงานบางแห่งมีคราบสกปรกและเมื่อลากน้ำแข็งไปตามพื้นสิ่งสกปรกอาจปนเปื้อนมากับน้ำแข็งได้ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำแข็งสกปรกคือร้านค้าส่วนใหญ่มักใช้น้ำแข็งสำหรับกินแช่รวมกับผักผลไม้เนื้อสัตว์และขวดน้ำดื่ม
เขามีถังแช่เขาไม่ได้แยกถังว่านี่คือน้ำบริโภคกับของแช่บางทีเขาเอาน้ำแข็งบดเนี่ยแช่ของแล้วก็เอากระสอบทั้งทั้ง unit เนี่ยลงไปในในของแช่ด้วยของสดอ่ะมันก็มีมีปัญหาอยู่แล้ว
เหตุผลที่ร้านค้าส่วนใหญ่เลือกใช้น้ำแข็งป่นแทนน้ำแข็งหลอดเพราะมีบริการส่งถึงร้านสะดวกราคาถูกและได้ปริมาณที่มากกว่า
ที่เราเลือกใช้น้ำแข็งบดเพราะว่าปริมาณปริมาณเนี่ยมันมันมองเหมือนว่าปริมาณน้ำแข็งบดเนี่ยมันให้ได้ปริมาณเยอะกว่า แต่แต่น้ำแข็งหลอดหรือน้ำแข็งหลอดใหญ่เนี่ยเวลาเทใส่ถังไปแล้วเนี่ยมันจะดูจะดูละลายไวแล้วทำให้เราต้องเปลืองในการในการสั่งน้ำแข็งลงมาเยอะมากขึ้น
เชื้ออีโคไลเป็นเชื้อโรคที่พบในน้ำแข็งป่นและน้ำแข็งซองแต่ที่น่าตกใจคือเชื้อชนิดนี้พบได้ในอุจจาระของคนหรือสัตว์ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วง
ทุกๆปีก็จะมีรายงานถึงด้านที่บอกว่ามีการปนเปื้อนเข้ามานะครับการปนเปื้อนก็มีทั้งเรื่องของที่มีเชื้อจุลินทรีย์เข้ามาได้นะครับจะเห็นว่าน้ำแข็งที่เราบริโภคเนี่ยมีทั้งที่เป็นบรรจุถุงนะครับหรือว่าบางทีก็เป็นน้ำแข็งก้อนนะครับจากโรงงานแล้วก็มีการไปปั่นกันเป็นน้ำแข็งบดที่เรากินไปเนี่ยครับทุกๆปีก็จะมีคนที่มีอาการอาหารเป็นพิษจากพวกเชื้อจุลินทรีย์พวกนี้นะครับ
ไม่ใช่แค่เชื้ออีโคไลเท่านั้นยังมีเชื้อชนิดอื่นๆที่ก่อให้เกิดโรคท้องร่วงได้เช่นกัน
ถ้าเป็นเชื้อพวกอีโคไลหรือหรือว่า Staphylococcus aureus เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วมักจะทำให้มีอาการท้องเสียไม่รุนแรงมากนักแล้วก็สามารถหายได้เองแต่ว่าหากเป็นเชื้อแบคทีเรียบางชนิดเช่นเชื้อไอวาซึ่งมีความสามารถในการ ที่ทำให้ก่อโรคท้องเสียได้รุนแรงอาจจะทำให้ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อเนี่ยเกิดอาการเสียน้ำมากนะครับแล้วก็ในบางครั้งถ้ามีอาการรุนแรงก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้
น้ำแข็งหลอดที่บรรจุถุงพลาสติกเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า แต่ต้องสังเกตที่มีเครื่องหมายอย.และผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี เท่านั้น ด้วยเครื่องจักรที่มีมาตรฐานการรับรองจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐาน ผลิตด้วยระบบปิด สิ่งสกปรกต่างๆ จึงไม่มีโอกาสหลุดลอดเข้าไปได้
จากโรงงานออกไปเนี่ยถ้าจะเรื่องของความสกปรกแทบจะไม่มีนะเพราะว่าเวลาที่อย.เข้ามาตรวจเนี่ยเขาเอาจากเขาไม่ได้เอามาจากข้างในนี้นะเขาเอาจากน้ำแข็งที่เราเหยียบใส่กระสอบเนี่ยไปไปตรวจเลยนะอ่าก็ไม่ได้มาสุ่มเราไม่ได้เอาน้ำจากตรงนี้ให้เขานะเขาต้องเอาน้ำแข็งที่เป็นสำเร็จรูปแล้วไปตรวจ
หากเป็นไปได้ควรผลิตน้ำแข็งกินเอง เพราะสามารถมั่นใจในความสะอาด หรือควรเลิกกินน้ำแข็ง หันมากินของร้อนจะดีต่อสุขภาพที่สุด
โรคหลายโรคนี่มาจากการกินอาหารที่เย็น แล้วก็ โรคหลายโรคก็มาจากเรื่องของการ ติดจากคนสู่คน แล้วก็ติดจากคนผ่านมือเข้าปากฉะนั้น กินร้อนช้อนกลางล้างมือสำคัญมาก ก็คือกินของร้อนๆกาแฟก็อย่ากินกาแฟเย็นกินกาแฟร้อนซะ จะได้ไม่ต้องใช้น้ำแข็ง